สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันในช่องครูเอลำเพลิน Official นะคะ นี่มาค่ำจักหน่อยค่ะเนื่องจากว่า ตุยค่ะวันนี้ ซักอันกินยาแล้วก็นอน แล้วก็ตุย บ่รู้ฮอดว่าไปฮอดบ้านพักยามใด โอ้ยเพลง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  เต็มที่เลยค่ะ ได้ยินบ่นี่ลิขสิทธิ์บ่นี่ นี่นะคะ งาน ลงรถมาปึ๊บ โอ้ ที่แรกนอนอยู่เทิงรถพู้นล่ะค่ะ แม่ปิยพรไปปลุกนะคะ แม่ไปเอิ้นลงรถ ตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง อยากกินโอเลี้ยง มีสอยดาวพร้อมบ่ อยากกินโอเลี้ยง นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดตั้งสถานที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นร้านขายโอเลี้ยงบ่นะบอม บอม สิไปซักผ้าค่ะ หนูไปปั่นไว้แล้วนะคะ เร็วๆมันสิบ่ว่าง มันว่างตู้เดียว แล้วตู้อื่นมีแต่ชั่วโมงหนึ่งหมดเลยบ่ทันได้แล้วนั่นน่ะ ข้ามทางไปนี่ แล้วก็ย่าง ฮะ แล้วก็ย่างไปทางขวา มันสิเป็นร้านที่มีหน้าต่างไม้ไม้ใส่กระจกเปิดออกมา มันอยู่ข้างตู้อบ มันเป็นตู้เตี้ยๆเด้อ คือตู้อบนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นตู้ซัก ข้าวโพดอบเนย อยากกินข้าวโพดต้ม ข้าวโพดสีเหลือง ไปแล้วค่ะ
คุณอาจารย์เอ้ย
หนูละ
จักที่ยังไงก็มียังไงจักที่
พูดโคราชแล้วเนาะ
แม่ฉันก็ที่ยังไงก็จักยังไงก็มียังไงจักที่ให้อาตมาก็เลยถาม
เขาแนวนี้ อุ๊ย
ยังไงมียังไงนั่นแหละ
หนูว่าโคราชเขาเว้าน่ารัก
โยมก็แบบเขานั่นแหละคุณอาจารย์ ที่อย่างนั้นก็มีอย่างนั้นจักที เอฟซีของพระ
สนุกพูดแล้วเนาะ
แม่ค้าเด้อแม่ค้าก็มาหาดูพระ
เฮ้ย เขาเว้าม่วนม่วนเดะค่ะ
มาสร้าง เอฟ ซี มาสร้าง YouTube กันด้วยกันวันนี้ ใครมี เจสีพาเพลินเอา
เอาหนมตาลหนึ่งค่ะแล้วก็
ฝากช่องในเยอะๆไอ้โยมเด้อ
หนมกล้วยหนึ่ง
เจสีพาเพลิน
เอาอันนี้ค่ะ
ลงโพสต์ดูใน YouTube ติ๊กต็อกก็ได้
ขนมหวานค่ะ
มาเพื่อนเพื่อนก็เจกันนั่นแหละ ภาษาโคราช
เท่าไรคะ
ใครต้องการฟังภาษาโคราชล้วนๆว่ะ
ค่ะ
ภาษาโคราชเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์
เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ
โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา
ขอบคุณค่ะ เห็นขนมถ้วยแล้วคิดถึงแม่หวือ
นั่นเอง
แม่หวือชอบกินขนมถ้วย
ประเทศไทยของเรามีหลายถิ่นหลายภาษา โดยเฉพาะว่าไง อ่าทางไหนนอนรถน้ำแข็งอยู่แถวนี้ไหมฮะ
โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะพี่น้อง
เบอร์โทรรถน้ำแข็งเนาะ
วันนี้มาเลาะนะคะ
คณะกรรมการของดาวไทยที่มีเบอร์โทรรถน้ำแข็ง ช่วยติดต่อน้ำแข็งไปหลังเวทีหมอลำด้วยตอนนี้ทางแถบโน้นเขาจะพูดภาษาเขมรภาษาส่วย
ไปค่ะ เลาะแล้วได้ของกินแล้วเข้าหลังเวทีกันนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ ภาษาอีสานก็มีปะปะปะปายเนาะ นิดๆหน่อยๆนะพูดภาษาเขมร
เข้าหลังเวทีแล้วก็สิ
ทีนี้พระโคราชไปเทศโอ้หัวกับโกนพระให้
มาเลาะ ทำบุญจักหน่อยค่ะ
วันพระปัดมาดโยมโกนหัวไปใหม่ๆนั่งบนกระมาดนะโยมหัวหม้อจะถึงเต็น
พิจารณาก่อน
หลวนปัดปัดเหงื่อแตกซาซาซา พอดีลูกสาวเจ้าภาพ ลูกสาวเจ้าภาพเห็นทางพระทางโคราชประเทศเป็นห่วง พ่อเป็นห่วงเป็นใยพระคุณเจ้าคงจะร้อน ก็เลยมาถามเป็นภาษาเขมร ภาษาเป็นภาษาเขมร พอมาถึงกับจุงกระ
ขอบคุณค่ะ
จุงกระ จุงกระพระอาจารย์กระดาวไม้
คุณแม่เลาสวยเด้อ
แม่พระอาจารย์บอกว่าโอ้อาตมาไม่กล้ากระดาวดำโยม อาตมามาเทศไม่กล้ากระเดาดอก ไม่ใช่ไม่ใช่จุงกระพระอาจารย์กระเดาไม้ นั่นแหละโยมไม่กล้ากระเดาดอกว่ะ พระโคลาก็ฟังไม่ออกกับภาษาเขมร
จ้าน้อย
แม่ พออาจารย์บอกว่าไม่กล้ากระเดาดอก โยมเขาก็เลยไม่เอาพัดลมมาให้ พอไปถามคู่กันอีกองค์หนึ่ง อีกคู่กันองค์ก็ได้พัดลมไปเป่าเจ้าของเย็นผ่านไปอาตมาก็นั่งร้อนเหงื่อแตกปะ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  เพราะว่าพระไม่ร้อนดอกว่า ไม่เข้าใจเรื่องภาษาจุงกระแปลว่าสวัสดีหรือว่านมัสการ พระอาจารย์กระเดาไม้แบบพระอาจารย์ร้อนไหม เนี่ยเพราะไม่เข้าใจภาษา
อืม
ก็จึงได้นั่งร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ฟัง
ขนขนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นภาษาของอีสานด้วย แต่ทุกวันนี้โยมภาษาอีสานไม่ต้องไปหาฟังไกลกัน
หลังเวทีมื้อนี้แล้วไวนะคะ
ทุกวันนี้เรียก พูดสื่อสารกันรู้เรื่อง
ทางงานก็สิขึ้นรางไฟแล้วค่ะ
รู้เรื่องฟังชัด นะเมื่อก่อนนี้มันไม่เหมือนสมัยนี้ อาตมาก็ไปได้ฟังอีสานรู้ในกรุงเทพ
ฮะ
แทนที่จะไปได้จากสารคามแทนที่จะได้จากขอนแก่นไม่ใช่
ฮะ
ไปได้ภาษาอีสานจากกรุงเทพ บางคนก็ได้เมียกรุงเทพได้ภรรยากรุงเทพ
แม่
แม่เต็มที่บ้านแม่เต็มคนกรุงเทพ
แม่ตื่นแล้วเหรอ
บ้านไปอยู่ที่ไหนแถวสะพานควาย บ้านอยู่สะพานควาย กรุงเทพสะพานควาย อาญาโยมที่เดินผ่านเดินมาเนาะ
เอาคือมืดแท้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หลายท่านหลายคนก็ได้รับความ
มื้อนี้นะคะก็มี
ประสบความสำเร็จ
แม่มีแม่แม่พ่อพ่อบ้าน
จึงได้รับความ สักการะ
น่าจะเป็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเพราะว่าเห็นใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง
รับความศรัทธาจากสายทานญาติโยม เพราะฉะนั้นอาตมาก็มีหน้าที่บอกกล่าว
พ่อฮักแม่ฮักของสาวน้อยนะคะ
บอกกล่าวญาติโยมสำหรับที่ที่เดินไปเดินมาดอกไอ้ส่วนจะทำไม่ทำมันเป็นเรื่องของโยมดอกที่
เอาข้าวปุ้นมาแจกเบิ่งติล่ะค่ะ ศรัทธากว้างใหญ่ หลายอีหลี
บุญมันบุญใครบุญมันไม่ใช่บุญของคนพูด
แม่ได้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
คนพูดมีเพียงสถานะคอยบอกโยมเท่านั้น
แม่เฮ็ดหยังกินค่ะ
โยมอยากฟังโยมก็ฟังได้
โอ้ แกงบักอึ แกงบักอึแม่นบ่ค่ะ ของมักหนูเลย เดี๋ยวหนูจะมากิน หนูไปเลาะก่อน
ที่ดอกไม้
หน้างานพู้นล่ะค่ะ
ขอเรียกกระตังหน่อย
ไปนำหนูบ่
ครับผ่าน ประตูทิศตะวันออกตังทอนไม่พอ
เบิ่งดีอยู่เดะค่ะแล้วแต่โอกาส
คิดว่าลานคาลานขาคงจะเป็นสิ่งเดียวกัน แต่อีกหน่อยก็วิ่งหาเรื่องตังกันเกียง
แล้วแต่วาสนา ลางอันก็เบิ่งน้อยน้อย
เขาจะว่าเหมือนใครไม่มี ถ้าใครอยากแจกกระตังมันเรียกพระอาจารย์ด้วยไง
พี่เป้าข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้
สองตังเหรียญหลายแจก
บ่รู้บ่ทันได้กิน
เรียกพระอาจารย์ก็ได้แจก
ไปซิมเลยค่ะไปซิมเลย
ตังเหรียญสองที่มีเป็นวัด
<laughs>
เป็นวัดเนี่ยก็กระตังเหรียญกระตังใบยี่สิบ ก็จะบุญวาสนาอะไรก็ใบยี่สิบประโยมเนาะ อืม นาใบแบ่งแบ่งพันแบ่งห้าร้อย วาสนาเขาดี แบ่งพันวาสนาเขาดีก็ไปเที่ยวห้าง เที่ยวห้างสรรพสินค้า วาสนาแบ่งห้าร้อย
ตื่นแล้ววันนี้
ก็ได้ไปเที่ยวตามตลาด ไปเดี๋ยวซื้อของ แจ้วาสนาเหรียญห้าเหรียญสิบวาสนาใบยี่สิบ
ไปค่ะ ไปเลาะ
หัวก็ได้จะมาเที่ยวตามวัดตามวากันยังว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็ไปเที่ยวห้างเที่ยวตลาดไม่ได้ไปดอก
หนูขออนุญาตไปเลาะก่อนเด้อค่ะเด้อ
ใบยี่สิบมาเที่ยวตามวัดตามวาตรงนี้แหละ
เพิ่นสิอัดประตูแล้วเด้อค่ะ
โยมไปก็ทำบุญทำขึ้นด้วย
ขออนุญาตฟ้าวไปก่อนค่ะ
ทำบุญยี่สิบบาทพระอาจารย์ประกาศให้หนูด้วยยี่สิบบาทว่ะ สาธุเด้อผู้ขาทำบุญยี่สิบบาทให้ได้กลับมาคืนยี่สิบล้านเด้อเพื่อนเอา
เอา
เพื่อก็อยากได้ค่ากำไรเกือบควรกันยังว่า
<laughs> ต้องรอดแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ